ตามเรื่องของบรรยากาศช่วงลอยกระทงกันมั่งนะครับนอกจากการสืบสานประเพณีแล้ว การดูเรื่องของความปลอดภัยก็ต้องตามมานะ
อืม
ทางสคบชุมพรได้ออกตรวจใบอนุญาตจำหน่ายดอกไม้ไฟ เพื่อความปลอดภัยในช่วงเทศกาลลอยกระทงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ และว่านะครับช่วงประมาณ สิบ โมงนะสำนักงานคณะอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ประจำจังหวัดชุมพรได้รวมกับตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรที่ทำการปกครองจังหวัดชุมพรสำนักงานพาณิชย์จังหวัดชุมพรสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดชุมพรและก็อำเภอเมืองชุมพรครับรวมออกตรวจสถานประกอบการและก็ห้างร้านต่างๆในตัวเมืองชุมพรที่ว่ามีการจำหน่ายดอกไม้เพลิงโดยการซุ่มตรวจเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการแล่นดอกไม้ไฟในช่วงของวันลอยกระทงครับ
ค่ะอย่างที่เรารู้กันนะในช่วงเทศกาลลอยกระทงของทุกปี ประชาชนการนิยมเล่นดอกไม้เพลิงพลุประทัดไฟ ดอกไม้ไฟเป็นจำนวนมาก จนเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เป็นอันตราย ส่วนใหญ่ก็เกิดจากการเล่นโดยคึกคะนอง เล่นที่ไม่ถูกวิธี หรือเกิดจากการเก็บรักษาไม่ถูกต้อง ดอกไม้เพลิงจึงเป็นสินค้าควบคุมฉลาก ก็คือเพื่อขอความร่วมมือจากสถานประกอบการและห้างร้านต่างๆ ในการจำหน่ายดอกไม้เพลิงที่ได้มาตรฐานถูกต้อง และต้องมีฉลากบอกรายละเอียดของสินค้า โดยระบุข้อแนะนำในการใช้รวมถึงคำเตือนที่ชัดเจน เพื่อเป็นการคุ้มครองผู้บริโภค ให้ได้รับความปลอดภัยจากสินค้านี้ด้วยค่ะ
และก็ในการลงพื้นที่คนนี้นะครับเป็นการตรวจใบข้ออนุญาตการจัดจำหน่ายดอกไม้เพลิงถ้าเกิดว่าร้านไหนไม่มีก็จะไม่ให้ขายนะครับพร้อมกับแนะนำให้ไปข้อใบอนุญาตเพื่อที่จะสามารถขายได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการสำรวจดอกไม้เพลิงต่างๆที่วางขายว่ามีฉลากควบคุมข้อแนะนำแล้วก็คำเตือนต่างๆไหมถ้าไม่จะทำฉลากหรือว่าทำไม่ถูกต้อง ฟังเลยนะผู้ขายก็จะมีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกิน
อืม
ห้าหมื่น บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับส่วนผู้ผลิตหรือว่านำข้าวเพื่อขายก็จะมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนั่นเองนะครับ